แต่กำลังจะเปลี่ยนนามสกุล
มันวุ่นวายเห็นปะแหยมบางทีมันคิดอะไรมันต้องคิดดีๆสักอ่ะ
กำลังจะเปลี่ยนนามสกุล
อ่ะสมมติเขาบอกว่าสักแล้วเป็นหน้าเมีย อ่ะเราไม่รู้หรอกอนาคตเกิดเราไม่ได้ร่วมทางกันเมียใหม่มึงต้องมานั่งดูหน้ากูมันก็ไม่ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสักหน้า
อ่ะอย่างอันเนี้ยอย่างเงี้ยพ่ออ่ะเป็นดูดูอะไรดูอะไรวะ
ดูอาลิป้า
ดูดูอาลิป้าอย่างเงี้ยแม่ไม่ติดใช่หรือเปล่า
อืม ใช่ดูอาลิป้า
หรือหน้าเมียมามึงอ้าว
ดู
มึงหลอกกูปะเนี่ย
ดูอาลิป้าเอาเดี๋ยวเอารูปให้ดูว่ารูปไหนอะ
อ่ะมึงหลอกกูเปล่าพ่อนี่หน้าเมียเก่ามึงเปล่า
จากคลิปเมื่อสักครู่นี้แหมต้องบอกว่าเกือบงานเข้าพ่อพีพ่อไมโครเวฟของเรานั่นเองนะหลังจากที่มีการพูดคุยกันถึงเรื่องรอยสักนะครับคุณผู้ชมที่พ่อพีเนี่ยเขาเป็นคนรักรอยสักอยู่แล้วก็จะมีการสักความหมาย story เรื่องราวต่างๆเนี่ยลงบนร่างกายของตัวเองเนี่ยฮะทีนี้เนี่ยมันมีรูปหนึ่งครับคุณผู้ชมเป็นรูปผู้หญิงนะฮะซึ่งแพทณปภาก็มีการจี้ถามเลยบอกว่าโอ้โหพ่อนี้รูปเมียเก่าหรือเปล่านะครับซึ่งพ่อพีเนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่อันนี้เนี่ยเป็นรูปของนักร้องที่ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชอบมากนะครับคุณผู้ชมฟังอยู่ตลอดเลยก็คือดูอาลิป้านั่นเองนะครับคุณผู้ชมที่พ่อพีเนี่ยชื่นชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะฮะทีนี้เนี่ยก็มีการเอามาเปรียบเทียบกันแล้วก็มีการเปิด reference ให้ดูว่าที่มาของรอยสักเนี่ยไม่ใช่เมียเก่าจริงๆนะแต่ว่าเป็นรูปภาพศิลปินที่ตนเองเนี่ยชื่นชอบ แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็มีคนบอกว่าหน้าเหมือนแม่แพทด้วยนะอ่านะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูความสนุกสนานแล้วก็ความที่แบบว่าหน้าแดงของพ่อพีกันหน่อยนะว่าถูกจี้ถามขนาดนี้เนี่ยแต่ว่าแหมเนาะคนเราเนี่ยสักศิลปินที่ชื่นชอบมันไม่ใช่เมียเก่าอ่ะเนาะก็อาจจะไม่มีการเรียกได้ว่าอะไรนะตื่นตัวตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าแม่แพทเนี่ยแม่ก็จี้ถามซะตรงจุดเลยนะอ่ะไปดูกันหน่อยครับคุณผู้ชม
แต่กำลังจะเปลี่ยนนามสกุล
มันวุ่นวายเห็นปะแหยมบางทีมันคิดอะไรมันต้องคิดดีๆสักอ่ะ
กำลังจะเปลี่ยนนามสกุล
อ่ะสมมติเขาบอกว่าสักแล้วเป็นหน้าเมีย อ่ะเราไม่รู้หรอกอนาคตเกิดเราไม่ได้ร่วมทางกันเมียใหม่มึงต้องมานั่งดูหน้ากูมันก็ไม่ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสักหน้า
อ่ะอย่างอันเนี้ยอย่างเงี้ยพ่ออ่ะเป็นดูดูอะไรดูอะไรวะ
ดูอาลิป้า
ดูดูอาลิป้าอย่างเงี้ยแม่ไม่ติดใช่หรือเปล่า
อืม ใช่ดูอาลิป้า
หรือหน้าเมียมามึงอ้าว
ดู
มึงหลอกกูปะเนี่ย
ดูอาลิป้าเอาเดี๋ยวเอารูปให้ดูว่ารูปไหนอะ
อ่ะมึงหลอกกูเปล่าพ่อนี่หน้าเมียเก่ามึงเปล่าแล้วมากลัวกูว่ามึงก็มาพูดกับแม่อย่างนี้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
ว่าว่าหน้าดูอลิป้าแต่จริง มึงไปตัดแขนเลยนะ
เดี๋ยวเอาให้ดูว่ารูปไหน
ไม่งั้นถมดำเลย
เดี๋ยวนี่พอหาในนี้ให้ดู
ใครมันจะไปอยากเห็นวะนี่ไง ใช่เปล่าใช่เปล่าดูอาลิป้าใช่เปล่าใครจะมาสักดูอาลิป้าไว้ที่แขน
ไหน นี่ เดี๋ยวหาเดี๋ยว
เมียเก่าก็พูด
เดี๋ยวหาให้ รูปไหนวะเนี่ย
ดูอาลิป้าใช่เปล่า สักมาสักพักแล้ว เบบียังไม่มาพี่ทองอุไรรอก่อน เข้าใจไหม
นี่หารูปให้นี่
ทำมาเป็นบอกฉันว่าดูอาลิป้าชอบมากอย่างเงี้ยจริงอาจจะเป็นหน้าเมียเก่าไหมเศร้าสาวสตองไม่มีแล้วเห็นไหมล่ะ
นี่ไงนี่เท่ไหมเท่ไหม
เห็นไหม
นี่นี่
เห็นไหม
ออกแบบไว้ไงเท่ไหมเท่ไหม
อย่าสักหน้าเมีย
มีสายฟิล์มด้วยไหมนี่
นี่ไม่เอาคิดถึงสาวสตองพี่พี่ชายบอกเฮียสักสักมาตั้งนานเกมเฉย
สายฟิล์มด้วย นี่ รูปนี้
เหมือนไหมอ่ะพี่ๆอ่ะโชว์เขาหน่อยอ่ะนี่เขาบอกว่ารูปนี้
รูปนี้แล้วเราใส่ไอ้นี่เข้าไปใส่มงกุฎเข้าไป
ใส่มงกุฎ
แล้วก็ใส่ใส่จับ
ดูอาลิป้า
แล้วก็จับอันนี้ขึ้นมาเติมเข้าไปใช่ไหมล่ะเอาหน้าเดียวกันไหมล่ะเอาดูสิ
พี่พัชราบอกเหมือนเหมือน
อ่ะอ่ะดูสิเนี่ย
เอาเหมือนจริงแบบไม่เข้าข้างนะ
<laughs>
เออเป๊ะ เออเป๊ะเหมือนเลยแม่เออ นั่นแหละเนี่ย
นี่ไง นี่อันนี้
โอ้ยผัวหนูนั่งดูทุกวันนั่งดูอะไรอ่ะ
นี่อันนี้
เหมือนแม่เหมือนเออ
ดูอาริบ้าใช่ไหมเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาดูอาริบ้ามาใส่อย่างนี้
อ๋อโอเคโอเค
อ่า
ใช่เหมือนอยู่อ่ะทุกคนอ่ะรอดไปนะพ่ออ่ะเหมือนเหมือนเหมือนเออเออเหมือนเหมือน
เหมือนดิก็มันใช่ เหมือนที่มันใช่ไง
เหมือนอ่ะเหมือนเหมือนก็เหมือนก็ไม่ได้ว่า ไม่คือแค่รู้สึกว่า คือตั้งแต่คบกันมาสามปีเขาก็พูดอย่างเงี้ยว่าอ๋อดูดูลิป้าดูลิป้าอีนี่มันก็มันคือแพทก็โง่อยู่แล้วมันก็ไม่ได้มีความรู้อะ
แม่ไม่รู้จักใช่ไหมล่ะดูอาริบ้า
ว่าเออเห็นหน้าเขาออกฝรั่งฝรั่งเฮ้ย เมื่อกี้เพิ่งนึกออกเลยอันนี้ไม่ได้จะหยุมหัวเขานะแต่เพิ่งนึกออกว่าเมียเก่ามันเป็นฝรั่ง ก็เลยว่าหรือมันหลอกฉันวะ สักหน้าเมียเก่าตอนอยู่มันมีมีเมียเป็นฝรั่งสวยเลย
ดู ดูอาริบ้า
แล้วมันอะสักหน้าเมียมันไว้เปล่าพอมาคบกับอีนี่แล้วอีนี่มันแบบว่าเป็นประสาทก็กลัวใช่ไหมกลัวว่าเออเพราะอันเนี้ยเป็นหน้าพ่อหน้าแม่
อืม
อันนี้จะหน้าดูอา ลิป้านี่เพิ่งคิดออกว่าหรือว่าหน้าพ่อหน้าแม่แล้วหน้าเมียเก่า
ดูอาริ
ตอนอยู่อังกฤษอะ
ดูอาลิป้า
แม่ เออจะได้สั่งให้ส่งมาพร้อมกันเออได้ได้เดี๋ยวหนูขวดเดี๋ยวหนูส่งตามให้พ่อต้องหน้านิ่งๆอย่าหน้าเสียนี่แม่สักพี่เบิร์ดบ้างนี่ไงแอบคล้ายแม่อยู่นะ
หน้าเหมือนไหมล่ะเนี่ยเหมือนนะเหมือนแม่นะ
<laughs> เหมือนแพทอยู่นะอุ้ยมีคนบอกเหมือนแม่ว่ะ
เหมือนอยู่นะ
เออ พี่นกพี่บอกระวังนะตื่นมาแขนหายนะเออ
ก็ดูอา ลิป้าจริงๆ
เออสี่ข้างเขาคบกันตั้งแต่วันทุกวันนี้เราแต่งงานมีลูกแล้วโอ้ยแม่น่ารักอ่ะ
เห็นไหมล่ะ
แต่ไม่เราไปเผื่ออนาคตไม่ใช่เผื่ออนาคตอะไรนะใช่อนาคตเขา
เห็นไหมล่ะ